จ้า นี่จ้า ขอบหมาแงน นี่จ้า โอ้ยเริ่มมืดแล้วจ้า อันนี้คือขาซีดจังเลยเนี่ยไม่เอาดีกว่านะ นี่จ้าเพื่อนๆอู้ดูสิคะ นี่จ้ะ เก็บค่ะเก็บ แบบนี้ขาใหญ่อยู่เด็ดเอา นี่จ้ะ ตายแล้วตายตายตายเราจะกรี๊ดเกินเหตุไปไหม <laughs> ดูค่ะ เพื่อนๆดู ดูค่ะดู ดูสิดู ดูสิดู โหเป็นวงเลยค่ะ ถ่ายยังไงถึงจะสวยเนาะนะ อย่าเลือกอะไรหลายมุมนะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาเป็นของเรา ว่าแล้วเก็บเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา โอ้ยอยากชวนเพื่อนๆมาออกมานอกจอเลยค่ะมาช่วยกันเก็บหน่อยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นทำเลเหมาะได้แสง แล้วก็น้ำ นะคะเห็ดเนี้ย ต้องการสองอย่างนี้แหละแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ถ้าพี่แดงที่อังกฤษดูอยู่ก็เก็บใบแมงลักมาให้หน่อยนะคะ <laughs> พี่เขาอยู่อังกฤษเขาบอกว่ามันแรงมากเลยตอนนี้อังกฤษนะ ไม่มีเห็ดเก็บเลยอ่ะไม่ขึ้นเลยมันแรง จ้า แล้วก็เขาก็ปลูกใบแมงลักงามงาม <laughs> เราก็บอกว่าเราอยากได้ใบแมงลัก <laughs> แมงลักที่นี่มันแพงเพราะมันเอามายากใช่ปะล่ะ แล้วพอเราได้นี่ก็คือหมอบราบคาบแก้วแล้วอะ
นิดเดียวอ่ะไม่ถึง100 กรัม 3 กรัม
ค่ะเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บเร็ว
ไม่ได้เป็นปากเลยนะ
ใช่จ้าถามพี่นี่ <laughs> ไม่งั้นพี่ไม่พาเธอมาแล้ว <laughs> นี่มานี่มานี่มาช่วยพี่
มีอยู่2 ดอก
<laughs> โอ้ยขานะ นี่พี่ถอนแล้วมาเอาเด้อ
หนูเอาตรงนี้ก่อนหนูว่าขามันใหญ่ดี
จ้า เพื่อนเอ้ย trattkantarell ค่ะขาเขาจะเหลืองๆอย่างนี้นะคะ เห็ดนี้อร่อยค่ะทำอาหารได้หลายอย่างทำซอสก็ได้จ้าแล้วก็ ทำพวกพายก็ได้อร่อยทำได้หมดค่ะแล้วแต่ชอบคนไทยก็ชอบเอามาแกงมาผัด มาลาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเห็ดหนังไก่ยาวมาถึงนี่เลยเด้อ นี่จ้านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะงามงามงาม งามเงือดงามเงือดค่ะ นี่จ้าอู้ขายาว ขายาวดีมาก เด็ดเอาค่ะ <laughs> เราเด็ดเอา นี่จ้า มีอีกนะนี่ข้างในนี่ ดูดิ ขายาวอยู่นะคิดว่านี่ มีอีกไหม เดี๋ยวมาดูอีกค่ะ พอได้อยู่ <laughs> มืดแล้วเปาะอ่ะ
อ๋อ
มันอิ่มน้ำอ่ะ เลยเด็ดเอา เพราะว่ามือเดียวอยู่แล้วไงมันทำไม่ได้อ่ะปกติพี่ก็เอากรรไกรนะเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทำคลิปอ่ะนะ
หนูว่าเด็ดอย่างนั้นก็สวยนะ ง่ายดี
บีบแรงๆก็เละเลยเนี่ยขนาดล้างยังต้องระวังเลยเพราะว่าเขานิ่มมากไงช่วงนี้เขาโดนน้ำ
จะไปเอาถุงให้ไหม
ไม่วาดเอาใส่ถุงวาดไปเลยจ้า ได้เอาไปฝากคนแก่ด้วยพี่นะไม่มีปัญหาละป่าเนี่ยเดี๋ยวก็มาอีก
เดี๋ยวเราทำบุญกับลุงละเซลุงชอบ
เอาไปโลด
ไปให้แกทั้งปีอ่ะแกจะไว้กินอ่ะ
นี่จ้านี่
หนูนี่แหละผัดซอสให้แก แกชอบ
เอาไปเลยเด้อนี่เห็ด trattkantarell ต่อนะคะ นี่จ้า อยู่ตรงไหนอีกอู้ตรงนี้ค่ะนี่มัน เล็กทรมานใจเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันเล็กเกิน ดูค่ะดูค่ะดูเห็ด <laughs> ดูเห็ดนะคะ ขอพูดคำเดียวว่า <laughs> เยอะ <laughs> เยอะจริงๆค่ะ เก็บจะเก็บ ป่าแบบนี้ขาจะไม่ค่อยยาวนะ แต่ว่าดอกเขาจะใหญ่อยู่ แต่นี่แค่ว่าต้นเขายังเล็กอยู่ เมื่อกี้ถ้าเจ้าของหมายังไม่ไปพี่ก็จะพาเธอออกไปแล้วล่ะ เอาค่ะ เพราะว่ายังกินได้อยู่ เอา
หนูไม่รู้นะหนู มันเขาเดินเข้ามาใช่ไหมคะ หนูนึกในใจอ่ะ
มันจะอยู่ใต้ต้นเฟิร์นนะ ดูเอา เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูเห็ด ที่ว่ามันคล้ายนะคะ นี่ค่ะ เห็นใช่ไหมคะ มันจะมีตุมๆขึ้นมานะคะ แล้วขาเขาก็จะไม่เหมือนนะคะ ขาจะไม่เหลืองเห็นไหมคะ แล้วมันชอบขึ้นคู่ๆกับเห็ดที่เราเก็บนะ ต้องระวังนะคะ อันนี้นี่เขาบอกในเว็บไซต์เลยว่าคาที่เลยนะคะ